สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ เข้าสู่รายการ ZoomIdol ค่ะ เวลานัดพบที่เราจะได้มารับฟังมุมมองการใช้ชีวิตเชิงบวก โดยมีหลักธรรมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และคำสอนของยอดมหาปูชนียาจารย์ เป็นต้นแบบแล้วก็เป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตนะคะ ส่งหัวใจนะคะ ทักทายสมาชิกรายการ ZoomIdol ทั่วโลกนะคะ ที่กำลังติดตามรับชมอยู่ค่ะ ก็สามารถที่จะติดตามรับชมได้นะคะ ผ่านทางเว็บไซต์ gbnus.com ค่ะ คุณผู้ชมคะวันนี้นะคะ เราจะได้มีโอกาสมาสนทนาพูดคุยกับพระอาจารย์ค่ะ ที่ท่านได้มีโอกาสเดินทางไปปฏิบัติศาสนกิจ ในการเผยแผ่พระพุทธศาสนาอยู่ในต่างแดนนะคะ ณ ประเทศแอฟริกาใต้ค่ะ ซึ่งนับวันนะคะก็จะเกิดความสว่างไสวในใจของชาวท้องถิ่นเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆค่ะ ในวันนี้พระอาจารย์พร้อมแล้วนะคะ ที่จะมาแบ่งปันเรื่องราวดีๆของตัวท่านเอง รวมไปถึงการทำหน้าที่ในการเผยแผ่สิ่งดีๆแบบนี้ไปสู่ใจของชาวโลกกันด้วยค่ะ ไปกราบนมัสการพระอาจารย์พร้อมๆกันนะคะ พระรัฐศาสตร์ ชยนนฺโท พระอาจารย์ประจำวัดพุทธเคปทาวน์ประเทศแอฟริกาใต้กราบนมัสการพระอาจารย์เจ้าค่ะ
ก็เจริญพรโยมพิธีกรเนาะแล้วก็ โยมผู้ชม ZoomIdol ทุกคนทุกท่านทั่วโลกเลยนะ
สาธุเจ้าค่ะ กับเรียนสอบถามถึงตำแหน่งที่พระอาจารย์ได้รับบุญอยู่ที่วัดพุทธเคปทาวน์เจ้าค่ะพระอาจารย์
หลวงพี่รับบุญนะครับ ก็มีนำนั่งชาวต่างชาตินะครับ แล้วก็ช่วย ในการต้อนรับชาวต่างชาติที่มา คลาสสมาธิทุกๆวันอาทิตย์นะแล้วก็มีต้องทำบุญงานสื่อนะครับถ่ายรูป แล้วก็เอารูปเนี่ยมาลงตามโซเชียลนะครับเพื่อประชาสัมพันธ์เพื่อให้ชาวต่างชาติที่เขายังไม่รู้จักเราเนี่ยได้มา ปฏิบัติธรรมที่วัดพุทธเกตทาวน์ครับ
ก็ต้องบอกว่าพระอาจารย์ทำหน้าที่เผยแผ่ทั้งการเทศสอนสมาธิให้กับชาวท้องถิ่นแล้วก็ทำในส่วนของการเผยแผ่สื่อด้วยนะเจ้าค่ะทีนี้สมาชิกรายการ ZoomIdol เนี่ยอยากจะได้รู้จักเรื่องราวของพระอาจารย์มากยิ่งขึ้นเจ้าค่ะในส่วนของตัวตนของพระอาจารย์ก่อนที่จะมีโอกาสได้พบกับวัดพระธรรมกายอัธยาศัยรวมไปถึงคติในการดำเนินชีวิตหรือความสุขในชีวิตเป็นอย่างไรบ้างเจ้าค่ะ
หลวงพี่เนี่ยก็เป็นคนที่แต่ก่อนนะเป็นคนที่ไม่กล้าแสดงออก พูดน้อยนะ แล้วก็ ขี้อายนะครับค่อนข้างขี้อายเลย ซึ่งหลวงพี่ก็มีหลักในการใช้ชีวิตนะครับว่า เราต้องพยายามนะถึงจะประสบความสำเร็จชีวิตถึงจะดีขึ้น นะครับแล้วก็ ความสุขในตอนนั้นเนี่ยก็ถือว่าก็เหมือนคนปกติทั่วไปครับก็มีความสุขดีนะ พอใจกับสิ่งที่มีอยู่แล้วก็คิดว่าชีวิตเราถ้าเกิดเรา ดำเนินไปอย่างเงี้ยเรื่อยๆมันก็น่าจะดีขึ้นนะครับ
ก็คือมีความสุขแบบทั้งโลกนะเจ้าคะในการเรียนในการที่จะศึกษาเรื่องราวต่างๆโดยทั่วไปทีนี้จุดเริ่มต้นที่พระอาจารย์ได้มีโอกาสมารู้จักกับวัดพระธรรมกายใครเป็นกัลยาณมิตรหรือว่ามีช่องทางที่ได้เข้ามาสู่เส้นทางนี้ยังไงบ้างเจ้าคะพระอาจารย์
ใช่ ตอนปีหนึ่งนะครับหลวงพี่ก็เข้าเรียนในมหาวิทยาลัยนะครับ ก็ได้สมัครชมรมต่างๆนะ เขาก็จะมีกิจกรรมให้เราร่วมอ่ะหลวงพี่ก็ ไปสมัครตามชมรมต่างๆนะครับเพราะว่าอยากที่จะแบบ ลองไปฝึกงานลองไปหาประสบการณ์อะไรเงี้ยครับ แล้วก็ได้ไปเจอชมรมพัฒนาศักยภาพนะครับซึ่ง ก็มีพี่ๆนะ พี่ๆชมรมพี่ๆผู้ประสานงานแล้วก็พระอาจารย์นะครับที่มาเล่าธรรมะมาอะไรเงี้ยครับซึ่งเรารู้สึกชอบ เพราะปกติเนี่ยเรารู้สึกว่าเนี่ยสังคมโดยรอบเนี่ยมัน ไม่ค่อยมีคนสนใจเรื่องจิตใจเท่าไหร่แต่เราเนี่ย แต่ก่อนเนี่ยชอบสวดมนต์ชอบอะไรอย่างนี้อยู่แล้วแล้วมาเจอพี่ชมรมเนาะพี่ชมรมก็ ชวนมาสวดมนต์ชวนมานั่งสมาธิเนี่ยเราก็รู้สึกดีเหมือนกันก็เลยมา แล้วเราก็ติดที่พี่ๆเขาเนี่ยเป็นคนที่อัธยาศัยดีนะ แล้วก็พี่เขาก็ถือศีลแปดอย่างเงี้ยก็คือแบบเป็นคนธรรมะธรรมโมเรารู้สึกอยู่ด้วยแล้วรู้สึกเย็นรู้สึกสบายใจนะครับก็เลยมาที่ชมรมนี้บ่อยๆเนาะ
อืม
แล้วพระอาจารย์เนี่ยท่านก็เทศนะ ซึ่ง ท่านไม่ได้เทศแบบน่าเบื่อเหมือนที่หลวงพี่เคยเจอในอดีต ท่านก็เทศแบบทันยุคทันสมัยมีตัวอย่างที่ใกล้ตัวเราเราฟังแล้วเราเข้าใจมองภาพออกเนาะแล้วก็รู้สึกว่าธรรมะเนี่ยมันไม่ได้
อืม
ห่างไกลไม่ได้แบบสูงจนเราเอื้อมไม่ถึงนะเรารู้สึกว่ามันเอามาใช้ในชีวิตประจำวันได้ พอหลวงพี่มาเรื่อยๆก็เลยรู้สึกว่า เราได้เรียนรู้เรื่องกฎแห่งกรรมนะเราได้เรียนรู้เรื่องเป้าหมายชีวิตเราก็เลย ได้ก้าวเข้ามาเรื่อยๆจนกระทั่งเนี่ยพี่ๆเขาชวนเราบวชเนี่ยเราก็โอเคตัดสินใจลองมาบวชโครงการธรรมทายาทดูนะครับ
เจ้าค่ะ
ซึ่ง ยิ่งทำให้เราได้เข้าใจหนักขึ้นไปอีกเนาะเป้าหมายชีวิตเนี่ยเราเกิดมาทำไมนะแล้วเรามี อะไรอ่ะ เรามีสิ่งที่ว่าเรื่องกฎแห่งกรรมอีกที่แบบ
อืม
กำหนดชีวิตเราเนี่ยเรารู้สึกว่า พอเรามาเรียนรู้เรื่องพวกนี้เรารู้สึกว่าชีวิตเราลิขิตได้นะเราไม่ใช่ว่าเกิดมาใช้กรรมอะไรเงี้ยครับแล้วก็ยิ่งมารู้จักครูบาอาจารย์นะ มารู้จักหลวงปู่หลวงพ่อคุณยาย ก็ได้เห็นเป้าหมายอุดมการณ์ของท่านเนี่ยว่าท่านจะไปถึงที่สุดแห่งธรรมเนี่ยเราก็รู้สึกว่า เราก็อยากติดตามท่านไปด้วยเหมือนกัน ก็เลยเป็นสิ่งที่ทำให้หลวงพี่เนี่ยได้มาเข้าวัดด้วยได้มาเป็นอาสาสมัครนะแล้วก็
อืม เจ้าค่ะ
เมื่อเรียนจบเนี่ยก็เลยตัดสินใจออกบวชนั่นเองครับ
อืมพระอาจารย์บวชในรุ่นไหนเจ้าคะ
เป็นโครงการบวชแสนนะครับปี 2559 นะครับ
เจ้าค่ะชีวิตของการฝึกฝนอบรมตนเองในเพศสมณะมีความสุขหรือความประทับใจอะไรเกิดขึ้นบ้างเจ้าค่ะพระอาจารย์
ก็ชีวิตสมณะเนี่ยก็ มันก็ไม่ได้ง่ายนะ <laughs> คือเรามาเนี่ยมัน ชีวิตนักบวชเนี่ยมันเป็นชีวิตที่ เราอาจจะได้ยินว่ามัน ปลอดโปร่งมันอะไรนะแต่ว่า เราเนี่ยต้องมาต่อสู้กับกิเลสในตัวนะเราอยากจะทำสิ่งนั้นสิ่งนี้ เราเคยที่จะ ทำพฤติกรรมอะไรบางอย่างเนี่ยพอเราได้มาบวชเนี่ย เรื่องที่ไม่ดีบาปทั้งหลายเนี่ยความไม่ดีทั้งหลายเนี่ยเราก็ต้องละเว้นนะแล้วก็ต้องฝึกฝนตัวเองให้เรามีความบริสุทธิ์บริบูรณ์มากขึ้นนะ
อืม
ซึ่งมันทำให้หลวงพี่เนี่ยได้แก้ไขนิสัยตัวเองนะ ค่อยๆแก้ไปเนาะแก้ไปแล้วเราก็มีพระอาจารย์เนี่ยที่ท่านคอยให้ธรรมะ แล้วก็ให้กำลังใจเราเนี่ยทำให้เราเนี่ย มีกำลังใจที่จะแก้ไขข้อเสียนิสัยไม่ดีของเราเนี่ยให้มันลดน้อยลงไปเนาะนั่นแหละครับ
อืมเจ้าค่ะในส่วนของการบวชมีนอกจากการฝึกฝนอบรมตนเองแล้วสิ่งที่พระอาจารย์เรียกว่าความสุขในเพศสมณะคือเรื่องอะไรเจ้าคะ
ก็ชีวิตสมณะเนี่ยหลวงพี่รู้สึกว่า มันไม่ต้องมาทุกข์กับเรื่องที่ ทั่วๆไปอ่ะทุกข์จากการทำมาหากินทุกข์จากการครองเรือน เราได้มา ทำตัวเองให้บริสุทธิ์บริบูรณ์มากขึ้น ได้มานั่งสมาธิเนี่ย
อืม
ให้เราได้สัมผัส ความสุขภายใน ซึ่งหลวงพี่เนี่ยก็ยังไม่ได้ถึงขั้นที่มีความสุขขนาดนั้นนะแต่ว่ามันก็พอได้สัมผัสได้บ้างว่าสมาธิเนี่ยแหละที่จะทำให้ เราเนี่ย มีความสุขนะแล้ว มันสามารถแผ่ขยายและส่งต่อให้คนอื่นได้เหมือนกัน
อืมเจ้าค่ะพอพูดถึงเรื่องของการแผ่ขยายความสุขและส่งต่อเนี่ยนะเจ้าค่ะอยากกลับเรียนสอบถามพระอาจารย์เลยว่าพระอาจารย์ได้มีโอกาสไปทำหน้าที่ในต่างแดนได้อย่างไรเจ้าคะ
หลวงพี่ถูกพระอาจารย์ ที่ท่านดูแลมานะชวนไปนะ ซึ่งตอนแรกหลวงพี่ก็ไม่อยากไปหรอก <laughs> เพราะว่ามันเป็นต่างประเทศด้วยแล้วก็หลวงพี่ก็ไม่ได้ พูดภาษาอังกฤษได้ดีอะไรอย่างนั้นยังแบบรู้นิดๆรู้หน่อยๆ <laughs> ซึ่งตอนแรกก็ปฏิเสธไปแต่พระอาจารย์ท่านก็เล่าว่าเนี่ย เรามาแล้วเนี่ยเรามาบวชเนี่ยเรา ก็มีเป้าหมายอุดมการณ์กับหมู่คณะไม่ใช่หรอเนี่ย คือ เป้าหมายครูบาอาจารย์เราเนี่ยก็ต้องการเผยแผ่ วิชาธรรมกายไปทั่วโลกคือพระอาจารย์ท่าน ก็ให้เหตุผลนะเราก็เลย เราก็ลองมาก่อนก็ได้เราลอง มาดูถ้าไม่ไหวไงค่อยว่ากันก็เลย มายอมมาแล้วก็ลองมาดูว่ามันเป็นยังไง
เจ้าค่ะ เป็นอย่างไรเจ้าคะพอได้มีโอกาสมาเหยียบแผ่นดินที่แอฟริกาใต้นี่เป็นที่แรกที่พระอาจารย์ได้มาทำหน้าที่ในต่างแดนเลยหรือเปล่าเจ้าคะ
ใช่ครับเป็นที่แรกเลยซึ่ง หลวงพี่เนี่ย ตอนแรกก็กลัวๆนะแบบเฮ้ยเราจะถูกอะไรอะ <laughs> จะมีคนมาทำร้ายเรามาปล้นอะไรเราไหมแต่พอมาแล้วเนี่ยมันก็ไม่ได้เป็นที่ที่ น่ากลัวขนาดนั้นนะที่แอฟริกาใต้คือ คนละเรื่องกันเลยมันก็เป็นที่ที่เจริญระดับหนึ่งนะแล้วก็มี
อืม
คนที่เขาอยากจะมาศึกษาธรรมะด้วยนะอยากมา
อืม
เรียนรู้เรื่องสมาธิเนี่ยคือเราก็ไม่คิดว่าจะมีคนแบบประเภทนี้นะ
เจ้าค่ะ
ซึ่ง บางคนเนี่ยเขาเคยไปประเทศไทยนะ ไปเมื่อหลายปีมาแล้วเนี่ยแล้วเขาก็ไปตามวัดตามต่างๆเนี่ยไปนั่งสมาธิ
อืม
คือเขาแสวงหา
อืม
ซึ่งพอเรามาเนี่ยเขาก็รู้สึกว่าเอ้ยมันดีมากเลยที่เรามาแล้วพอเขาได้มานั่งสมาธิเนี่ยเขาก็ได้เหมือนได้มาเจอที่ที่ปลอดภัยที่ที่เขาได้มาสงบใจอีกครั้งหนึ่งนั่นเอง
อืมเจ้าค่ะพอมาครั้งแรกคือพระอาจารย์ได้ไปทำหน้าที่ในการสอนสมาธิแนะนำสมาธิเลยหรือเปล่าเจ้าคะหรือว่ามาบุกเบิกสร้างวัดอะไรต่ออะไรอย่างไรบ้างเจ้าค่ะพระอาจารย์อยากให้พระอาจารย์ได้เล่าความปลื้มถ่ายทอดให้กับญาติโยมได้ฟังหน่อยเจ้าค่ะ
คือหลวงพี่เนี่ย ถือว่าเป็นชุดหลังนะ มีชุดก่อนที่พระอาจารย์ท่านมากันก่อนท่าน มานอนแบบว่าตาม บ้านโยมทั่วไปหรือมานอนแฟลตเนี่ยแล้วก็ตะเวนหาที่
อืม
ทั่วเคปทาวน์เนี่ยเพื่อหาที่ที่จะสร้างวัดเนี่ยก็คือใช้เวลาระยะหนึ่งเลย คือตอนที่หลวงพี่มาเนี่ยคือทุกอย่างมันเสร็จเกือบหมดแล้ว
อืม
หลวงพี่มาเนี่ยก็ มาช่วย อย่างแรกเลยคือโปรโมทวัด
อืม
<laughs> ช่วยประชาสัมพันธ์เพื่อให้คนในพื้นที่เนี่ยได้รู้ว่ามีวัดอยู่แล้วมานั่งสมาธิ
อืม
ซึ่งตอนแรกหลวงพี่ยังไม่ได้เทศเลยเพราะหลวงพี่เนี่ยก็ยังฝึกอยู่ยังพูดภาษาอังกฤษไม่ได้นะ ก็เลย แค่เป็นผู้ช่วยนะแรกๆก็คือช่วยต้อนรับปฏิสันถานคือแบบ ทักทายเขาเมื่อเขามาแล้วก็ ทำหน้าที่ลงทะเบียนเนาะเขาชื่ออะไรอยู่ที่ไหนเนี่ยแล้วก็จดชื่อเขาไว้แล้วก็ลงทะเบียนแรกๆทำแค่นี้เองนะแล้วก็ถ่ายรูปด้วยนะถ่ายรูปเพื่อเอารูปเนี่ยไปประชาสัมพันธ์อีกทีเพื่อให้คนอื่นเนี่ยเขารู้ว่ามีวัดอยู่ แล้วพออยู่มาเรื่อยๆอยู่มาเรื่อยๆเนี่ย พระอาจารย์ท่านก็ขยับ ให้หลวงพี่เนี่ยได้มาฝึกนำนั่งนะ ก็ฝึก หลวงพี่ก็ฝึกไปเรื่อยๆนะก็ จำสคริปต์
อืม
อ่านสคริปต์บ้างเนี่ยก็ฝึกไปซึ่ง เขาก็พอฟังรู้เรื่องแหละเขาก็เลยนั่งได้กันนะครับ
แล้วครั้งแรกเชื่อแน่ๆว่ามันจะต้องมีครั้งแรกที่พระอาจารย์ได้ขึ้นสอนสมาธิเนี่ยนะเจ้าค่ะความรู้สึกตอนนั้นเป็นอย่างไรรวมไปถึงความประทับใจที่เกิดขึ้นเพราะว่าสอนกับชาวท้องถิ่นโดยตรงเลยเจ้าค่ะพระอาจารย์
เขาตื่นเต้นครับตื่นเต้นแน่นอนซึ่ง หลวงพี่ก็ครั้งแรกนี่คือ พูดไม่ถูกนะแต่ว่าเอาสคริปต์ไปเนาะ เราก็ให้เขาหลับตาเนาะเขาก็ไม่เห็นอะไรแล้วเราก็อ่ะเราก็พยายามอ่านนะอ่านแบบใจเย็นๆอ่านเหมือนเรานำนั่งเป็นนะ
<laughs>
ก็
อืม
อ่านไปอ่านไปเขาก็ คือเขาก็ทำตามนะ ซึ่ง พอนำนั่งเสร็จเนี่ยเราก็ลงไปถามนะว่าเป็นยังไงนะส่วนใหญ่เขาบอกว่าโอ้รู้สึกดีมากเลยประทับใจมากเลย
อืม
ซึ่งก็ หลวงพี่ว่าก็จะน่าจะมีทั้งที่ตอบจริงๆแล้วก็อาจจะตอบตามมารยาทเนาะ
<laughs> ตอบเห็นด้วยความตั้งใจของพระอาจารย์
ครับ
<laughs> เจ้าค่ะแต่ว่า
แต่ก็มีคนที่มาแบบมาต่อเนื่องนะแบบว่าอันนี้คือน่าจะ
อืม
นั่งดีระดับหนึ่งอะไรเงี้ยเขาก็เลยมาเรื่อยๆบางคน
อืม
ถามเขาเขาก็บอกว่าเขาก็มีปัญหาเหมือนกันเขาก็นั่งแล้วก็เมื่อยนั่งแล้วก็คิด
อืม
มีเรื่องในหัวคิดมากมายเนี่ยซึ่ง หลวงพี่เองก็รู้สึกว่ามันเป็นปกติเนาะคนที่นี่คนที่ไหนก็เป็นกันหมดมันก็เลยเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันแล้วเขาเนี่ย
อืม
ก็ชอบที่จะมานั่งรวมกันเยอะๆนะครับเพราะว่าเขารู้สึกว่าเวลามานั่งรวมกันเยอะๆเนี่ยมัน
อืม
เป็นพลังหมู่แล้วทำให้มีกำลังใจที่จะนั่งยิ่งๆขึ้นไปครับ
เหมือนกับว่าพอมานั่งร่วมกันแล้วนั่งได้ยาวนานขึ้นแล้วก็มีเพื่อนๆที่มานั่งเป็นเพื่อนกันมีกำลังใจร่วมกันเนี่ยนะเจ้าค่ะความประทับใจก็เลยเกิดขึ้นแล้วมาอย่างต่อเนื่องเริ่มแรกนี่มาประมาณกี่ท่านแล้วตอนนี้ปัจจุบันเนี่ยมีกี่ท่านแล้วเจ้าค่ะพระอาจารย์
เริ่มแรกก็ประมาณ7-8ท่านนะ
อืม
เรื่อยๆนะเรื่อยๆแล้วก็จะมีคนใหม่เนี่ย มาเรื่อยๆเกือบทุกสัปดาห์เลยนะเวียนกันมาเวียนกันมาปัจจุบันเนี่ยประมาณ14-15คนขึ้นนะ
อืม อืมโอ้
พีคสุดเนี่ย20คน
เจ้าค่ะ
แบบที่เป็นวันอาทิตย์ธรรมดาเลยนะ
ต่ออาทิตย์ที่เขาได้มีโอกาสมานี่คือชาวท้องถิ่นล้วนๆถูกไหมเจ้าคะพระอาจารย์
เนี่ยก็ประมาณนี้ครับ ใช่เป็นชาวท้องถิ่นเลย
อืม
ชาวท้องถิ่นเลยคนที่อยู่ที่นี่เลย
โอ้เจ้าค่ะเห็นทราบข่าวใน Facebook ที่พระอาจารย์เคยโพสต์เกี่ยวกับว่ามีชายท่านหนึ่งเนี่ยสนใจ กะอยากที่จะศึกษาชีวิต ในส่วนของพระภิกษุด้วยตรงเนี้ยเจ้าค่ะพระอาจารย์มีได้แนะนำหรือว่าบอกเขาไหมว่า เรื่องราวของพระพุทธศาสนาเป็นอย่างไรคือเริ่มต้นเนี่ยเขาเริ่มต้นจากสมาธิแต่อย่างไรทำไมเขาถึงสนใจในชีวิตที่จะแบบอยากมาเป็นพระภิกษุสงฆ์ในพระพุทธศาสนาเจ้าค่ะ
คือพอเขามาเนี่ยเขา ได้เห็นว่าพระอยู่ยังไง
อืม
พระทำอะไรเนี่ยเขาก็เลยเริ่มสนใจก็เริ่มถาม
อืม
ก็คือเป็นการคุยกันแหละว่าคืออยากรู้ว่าพระเป็นยังไง
อืมเจ้าค่ะ
กินข้าวได้กี่มื้อกินอะไรไม่ได้บ้างอะไรเงี้ยคือเขาก็
<laughs> อืม
คือเหมือนเขาไม่รู้ไงว่าพระคืออะไรเขาก็จะถามถามไปเรื่อยๆนะครับถามไปเรื่อยๆเราก็ตอบไปว่าเออพระอยู่กันอย่างนี้นะอะไรอย่างเงี้ยครับ ซึ่ง เรา ก็จะค่อยๆสอนเขาเรื่อยๆนะต้อง
อืม
คือไม่สามารถแบบชวนมาบวชได้เลยเราต้อง เริ่มจาก ให้เห็นประโยชน์ของการนั่งสมาธิอยู่ก่อนนะเพราะว่า
เจ้าค่ะ อืม
ถ้ามาบวชแล้วมันต้องนั่งสมาธิ แล้วค่อยๆใส่เรื่อง ศีล เขาต้องรักษาศีลนะ
อืม
<laughs> มา คือยิ่งบวชเป็นพระเนี่ยศีลยิ่งเป็น227ข้อคือมันเยอะกว่า คน ปกติอีกนะคือเราค่อยๆใส่ให้เขาเรื่อยๆให้เขาเรียนรู้ไป
อืมเจ้าค่ะก็เป็นนิมิตหมายอันดีนะเจ้าค่ะที่แบบชาวท้องถิ่นเริ่มมีความสนใจในพระพุทธศาสนามากยิ่งขึ้นเนี่ยนะเจ้าค่ะและในส่วนของปีนี้เจ้าค่ะพระอาจารย์เห็นบอกว่าจะได้มีในส่วนของบุญกฐินในปีนี้ที่จะขยายพื้นที่เพิ่มเติมในการรองรับชาวท้องถิ่นด้วยตรงนี้รายละเอียดเป็นอย่างไรเจ้าค่ะพระอาจารย์
ครับปีนี้เนี่ยวัดพุทธเคปทาวน์เนี่ยต้องการที่จะขยายพื้นที่ เพิ่มนะเพื่อเป็นโซนที่พักพระสงฆ์
อืม
ซึ่งพื้นที่เดิมที่พระสงฆ์พักกันอยู่เนี่ย ก็คือเป็นบริเวณปัจจุบันเนาะเป็นบริเวณใหญ่สี ตัวอาคารสีฟ้าเนี่ย ก็จะมีที่พักที่ ทั้งเป็นที่เก็บของด้วยคือพระเนี่ยนอนในที่เก็บของนั่นเองนะ
อืมจำวัดที่นั่นนะเจ้าค่ะ
ซึ่ง ได้ซึ่งพอเราได้พื้นที่ที่ขยายเพิ่มเนี่ยเราก็จะเอาของที่เก็บเนี่ยเอาไปไว้ ในพื้นที่ใหม่แล้วพระก็มูฟไปอยู่ตรงพื้นที่ใหม่ส่วนพื้นที่เดิมเนี่ยก็จะทำเป็นห้องพักสำหรับ
อื ม
ทั้งสาธุชนคนที่อยากมาปฏิบัติธรรมแบบ มากกว่า1วันนะค้างคืนอะไรเงี้ยคือเราสามารถจะเป็นค่ายปฏิบัติธรรมให้ชาวท้องถิ่นได้นะ
อ๋อ อืม
แล้วก็ยิ่งไปกว่านั้นเนี่ยรวมทั้งสร้างอาสาสมัครชาวท้องถิ่นเนาะเพราะว่า อย่างตัวหลวงพี่เองเนี่ยที่มาเป็นอาสาสมัครเนี่ย ก็ต้องมานอนวัดแล้วก็มาช่วยงานวัดซึ่งถ้าเราได้ที่เนี่ยเราได้ที่ที่เราจะซื้อเนี่ยเราก็จะได้พื้นที่เพิ่มให้คนที่อยากมาช่วยงานวัดเนี่ยได้มานอน ค้างแล้วสามารถช่วยจัดงานบุญได้เพราะอย่างที่วัดพุทธเคปทาวน์เนี่ยเวลาบูชาข้าวพระเนี่ย
อืม
จะตรงกับเวลาที่ไทยเนี่ยประมาณ ตีสี่ครึ่ง
โอ
ซึ่งถ้าเกิดไปชวนคนท้องถิ่นมาตอน
้
ตีสี่ครึ่ง เนี่ยคงยากถูกไหมแล้วประเทศนี้มันหนาว
<chuckles> เจ้าค่ะ ค่ะ
คงไม่มีใครอยากตื่นมาหรอกแต่ถ้าเกิดเขาสามารถมาค้างที่วัดได้เลยเนี่ยการตื่นมาร่วมงานแล้วก็มานั่งสมาธิร่วมกันเนี่ยก็จะเป็นเรื่องไม่ยากเลย
อืม
รวมทั้งเนี่ยอนาคตเนี่ย เราก็จะสามารถอบรมจัดบวชสามเณรได้นะครับเพราะว่ามีที่เพิ่มแล้ว
เจ้าค่ะ
ก็ จัดได้เต็มที่เลยเนี่ยครับคือสิ่งที่วัดพุทธเคปทาวน์ตั้งใจที่จะทำในอนาคตนั่นเอง
เจ้าค่ะแล้ววันทอดกฐินเป็นอย่างไรรายละเอียดกิจกรรมงานบุญเป็นยังไงบ้างเจ้าค่ะพระอาจารย์จะได้เชิญชวนผู้มีบุญผ่านทางรายการ ZoomIdol เลยเจ้าค่ะถ้าเดินทางไปได้หรือว่าถ้าเดินทางไปไม่ได้ติดตามช่องทางหรือว่าร่วมบุญได้อย่างไรเจ้าค่ะ
ก็ วันกฐินเนาะจัดวันที่19พฤศจิกายนนี้นะก็ ช่วงเวลาเนี่ยก็คือประมาณ 10 โมงเช้านะ เป็นถึงเที่ยงซึ่งมันก็จะอันนี้เป็นเวลาที่นี่เนาะถ้าจะ ร่วมกิจกรรมเนี่ยก็เดินทางมาเนี่ยก็อาจจะต้องปรึกษากับทางที่วัดพุทธเคปทาวน์เนาะ แต่ถ้าเกิดไม่สามารถร่วม มาเดินทางด้วยตัวเองได้ก็สามารถร่วมบุญร่วมปัจจัยมาได้นะครับทางที่บัญชีของวัดพุทธเคปทาวน์ได้นะครับตามที่ขึ้นอยู่บนจอนั่นเอง
นะคะหรือว่าติดตามข้อมูลข่าวสารผ่านทาง Facebook ของทางวัดพุทธเคปทาวน์ด้วยก็ได้จะได้ติดตามข้อมูลแล้วก็รับชมภาพแห่งความปลื้มปิติใจในการสั่งสมบุญกฐินแล้วก็ร่วมกันในการขยายพื้นที่ให้กับวัดพุทธเคปทาวน์ได้ช่วยกันขยายงานพระพุทธศาสนาได้เพิ่มเติมมากขึ้นเนี่ยนะเจ้าค่ะเพราะว่า สิ่งที่พระอาจารย์บอกนี่ก็เป็นประโยชน์ในการขยายงานพระพุทธศาสนามากมายเลยทีนี้เจ้าค่ะมาถึงเรื่องราวของพระอาจารย์กันต่อเพราะว่าได้มีโอกาสไปทำหน้าที่ในต่างแดนได้เลือกเส้นทางในการดำเนินชีวิตที่ต้องบอกว่าถูกต้องแล้วก็ดีงามมากๆเลยนะเจ้าค่ะความรู้สึกจากใจเจ้าค่ะของพระอาจารย์ว่าวัดพระธรรมกายได้ให้อะไรกับพระอาจารย์บ้างเจ้าค่ะ
วัดพระธรรมกายนะก็ได้ ให้เป้าหมายเลยนะสิ่งที่แรกเลยคือได้เป้าหมายของการเกิดมาเป็นมนุษย์ ซึ่งที่แรกเนี่ยหลวงพี่ก็มีเป้าหมายในแบบที่ตัวเองคิดนะเราหลวงพี่ชอบทางด้านคอมพิวเตอร์นะ ก็เลยฝึกฝนมาตั้งแต่เด็กนะไปแข่งไปประกวด แล้วก็เข้าเรียนในสาขาที่เราอยากจะรู้อยากจะเรียนอยากจะเป็นเนี่ย แต่พอ เราได้มาศึกษาธรรมะเนี่ย เราก็รู้ว่าเฮ้ยชีวิต มันไม่ได้แค่นี้นะมันไม่ได้จบแค่ชาตินี้นะ
อืม
เรายังต้องเกิดมาอีกเรายังมีเรื่องของกฎแห่งกรรมเรื่องของภัยของวัฏสงสารเนี่ยมันก็เลยทำให้เรา เริ่ม เอะใจว่าสุดท้ายเนี่ยเราจะเอา เวลาเรี่ยวแรงพละกำลังสติปัญญาเราเนี่ยเอาไปใช้กับความฝันของเราแค่นั้นหรอ หรือว่าเราจะเอามาใช้ในการสร้างบารมี
อืม
ซึ่งเนี่ย ถ้า เราไม่ได้มาศึกษาที่วัดพระธรรมกายเนี่ยเราก็จะไม่รู้ว่า ชีวิตเนี่ยที่จริงอ่ะมันมี อะไรมากกว่านั้นนะแล้วที่ วัดพระธรรมกายเนี่ยก็มี คนเนี่ย ที่ คิดเหมือนกันเหมือนกันนะที่อยากที่จะสร้างบารมี แล้วก็อยากที่จะฝึกฝนตัวเองเนาะซึ่งมันเป็นพื้นที่ที่เราสามารถฝึกฝนตัวเองได้เราผิดพลาดได้ผิดพลาดได้ไม่มีใคร มา ทำร้ายเราก็คือเราผิดพลาดเขาก็เตือน
อืม
แล้วก็ให้กำลังใจแล้วก็ให้ธรรมะเนี่ยให้เราไปปรับปรุงตัวเองซึ่ง ที่วัดเนี่ย ก็ยังเป็นที่ที่ปลอดภัยเป็นที่เหมาะที่เราจะได้ ฝึกฝนตัวเองแล้วก็ได้รักษาศีลได้อย่างเต็มที่เนาะเพราะว่าถ้าเกิดเราอยู่ทางสังคมโลกข้างนอกเนี่ย เราต้องต้านกระแสกิเลสแบบอย่างมากอ่ะซึ่งวันหนึ่งเราก็ไม่รู้ว่าอย่างเรื่องการกินเหล้าการดื่มสุราเนี่ยก็เป็นเรื่องปกติแต่ถ้าเกิด
อืม อืม
เราไปอยู่ตรงนั้นนะเราก็ไม่รู้ว่าเราจะต้านได้แค่ไหนแต่การที่เราได้อยู่ที่วัดพระธรรมกายเนี่ยเราได้อยู่ในสังคมที่ รักษาศีลเป็นปกติมันก็ทำให้เรารักษาศีลได้ง่ายขึ้นไม่ต้องฝืน
อืม
แล้วก็คุยกันแต่เรื่องที่เป็นธรรมะเรื่องที่เป็นบุญกุศลนี่คือสิ่งที่วัดพระธรรมกายให้เรามา
เจ้าค่ะในส่วนข้อคิดหรือว่าเป้าหมายของพระอาจารย์เป็นอย่างไรเจ้าคะ
ครับก็คือการสร้างบารมี มันต้องอดทน
อื
<laughs> อดทนกับทั้งกิเลสของตัวเองนะแล้วก็อดทนต่อความ
ม
ไม่ perfect นะของ คนที่อยู่รอบตัวนะซึ่ง คนที่มาเข้าวัดเนี่ยไม่ได้แปลว่าเป็นคน perfect ดีทุกอย่างนะก็มีข้อเสียนะซึ่งการที่เราอยู่ร่วมกันเนี่ย มันก็ต้องมีกระทบกระทั่งกันบ้างเพราะว่าความไม่ perfect นะเจอกับความไม่ perfect เนี่ยมัน ก็มีปัญหาขัดกันตลอดเนาะซึ่งถ้าเกิดเราไม่อดทนเนี่ย มันก็จะทำให้เราไม่สามารถสร้างบารมีได้เต็มที่ไม่สามารถสร้างบารมีได้ตลอดรอดฝั่งนะสุดท้ายก็ทนไม่ได้ออกไปอย่างเงี้ยซึ่งมันก็ น่าเสียดายแล้วก็พลาดโอกาสที่เราจะได้ ทำตัวได้มาสร้างบารมีกับหมู่คณะ
เจ้าค่ะก็คือ
ส่วนเป้าหมายนะในอนาคตเนี่ย
เจ้าค่ะ
หลวงพี่ก็ตั้งใจที่จะ บวชให้ได้เรื่อยๆนะครับ
อืม
แล้วก็พัฒนาทักษะเนี่ยที่ จะช่วยในการเผยแผ่เนี่ยให้ได้มากขึ้นนะซึ่งตอนนี้ก็คือเป็นเรื่องของภาษา ถ้าหลวงพี่พูดได้มากพูดได้คล่องได้ถูกต้องเนี่ยมันก็จะทำให้หลวงพี่สามารถถ่ายทอดธรรมะเนี่ยของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยให้กับชาวโลกให้กับคนท้องถิ่นที่เนี่ยเขาได้ รับรู้รับทราบอย่างไม่ขาดตกบกพร่องและเขาจะได้ มีข้อมูลที่ถูกว่าเขาควรดำเนินชีวิตยังไงแล้วเขาควรก้าวมา ศึกษาธรรมะ ที่ลึกซึ้งอย่างนี้ไหม นี่คือเป้าหมายของพี่ครับ
อืม เจ้าค่ะวันนี้ต้องกราบขอบพระคุณในความเมตตาของพระอาจารย์นะเจ้าค่ะพระรัฐศาสตร์ ชยนนฺโทพระอาจารย์วัดพุทธเคปทาวน์ประเทศแอฟริกาใต้ที่ได้มาเป็นZoomIdol ให้กับเราในวันนี้กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเจ้าค่ะ
เจริญพรครับ
ค่ะได้ฟังเรื่องราวดีๆที่พระอาจารย์มาแบ่งปันกันแล้วนะคะกำลังใจในการที่เราจะทำหน้าที่ไม่ว่าเราจะช่วยในด้านไหนได้แต่ว่าการทำหน้าที่เผยแผ่พระพุทธศาสนารวมไปถึงการนั่งสมาธินี้เป็นสิ่งสำคัญที่พระอาจารย์บอกแล้วว่าทั่วโลกเขารอคอยเพราะฉะนั้นเราทำหน้าที่ส่วนไหนเพื่อช่วยงานตรงนี้เราก็ร่วมด้วยช่วยกันค่ะรวมไปถึงบุญกฐินนะคะที่ท่านได้ฝากเอาไว้เพื่อที่จะสนับสนุนงานเผยแผ่ขยายวัดเพื่อชาวท้องถิ่นต่อไปค่ะวันนี้หมดเวลาของรายการ ZoomIdol แล้วนะคะต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ